สนั่นวงการ
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว กับแกล้มอย่างดีหัวกุจีกับน้ำตาเรา ฉลองความเศร้า เมาเหล้าข้างหัวบ้านนา อก ชอกช้ำน้ำตามดแดงมืออื่นคำแทงแก้มแดงสิเข้าพาขวัญ กับลูกเศรษฐี ดีกรีหนุ่มธนาคาร เครื่องไฟในงาน ดังปานว่าฟ้า ผ่าน โอ้ย อุกใจคักแน่ คำแพงบ่แล ว่าไผสิตายคืองัว ก่อนหักถนอม บ่ยอมให้มนมองมัว สู้ทนห้ามจัวบ่เคยคิดชั่วห้ามเศร้า หมด ความหวังนั่งป้อนไข่หน่วย โชคเขา บ่ช่วย บ่รวยหล่อลำซ้ำเขา อย่างดีก็คม ได้นั่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว น้ำตาไหลยาวโทษเฮามันแค่หมด แดง โอ้ยอุกใจคักแน่ คำแพงบ่แล ว่าไผสิตายคืองัว ก่อนหักถนอม บ่ยอมให้มนมองมัว สู้ทนหามตัว บ่เคยคิดชั่วหามเศร้า หมด ความหวังนั่งป้อนไข่หน่วย โชคเฮา บ่ช่วย บ่รวยหล่อลำซ้ำเขา อย่างดีก็คง ได้นั่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวน้ำตาไหลยาวโทษเฮามันแค่หมด แดงอย่างดีก็คง ได้นั่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวน้ำตาไหลยาวโทษเฮามันแค่ หมด แดง
เป็นไรพี่ดอน เป็นไร
พริกเข้าตา
โอ้
เอาละมาแล้วกับจ่าหลอย
เอาละ
เฮนรี่นะ
ครับผม
สิบหกปีน้ำตามดแดงนี
เอ๊เชิญเลยค่รับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับเชิญเลยครับนี่ ว้าวนะฮะกับกีตาร์ที่บอกว่าอันนี้
ตัวใหม่ล่าสุด
มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่กีตาร์คู่ใจก็คำถามอะไรนะฮะที่ตอบไม่ได้แกก็จะเอากีตาร์นะฮะไล่ตีไปทั่วนะครับผมอ่ะนะฮะทักทายแฟนๆหน่อยครับ
ครับผม
สวัสดีครับจ่าหลอย เฮนรี่ขอรายงานตัวครับสิบหกปีน้ำตามดแดงเด้อ
นี
เอ่
โอ้โหกับเพลงนี้นะฮะสร้างปรากฏการณ์ไว้มากมายนะเพิ่งจบไปน้ำตามดแดงหลายคนนี้ถูกอกถูกใจ
ครับผม น่า
รวมไปถึงมีประวัติกับเวทีไทยของเราด้วยนะครับเป็นเพลงที่ติดชาร์ตนะครับยาวนานที่สุด
ครับผม
ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์
ครับโห
ขึ้นอันดับหนึ่งนะฮะ ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์
ครับ
จนทางทีมงานบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ครับ
นะครับต้องมอบโล่แล้วก็ให้หยุดขอกันเข้ามานะครับผมเพราะเปิดจนตอนนั้นเรียกได้ว่าร้านตลับตลับยาเลยนะครับผม
เออนะ
เฉพาะเวทีไทยที่ซื้อมาเปิดไปเปิดมาเนี่ยนะฮะประมาณ
ครับ
สามแสน ฉบับ
เปลี่ยนต้องเปลี่ยนแผ่นเรื่อยๆเลย
ถูกต้องนะ
นี่
เป็นไงครับกับเพลงนี้น้ำตามดแดง
ครับ
ครับผมก็สิบหกปี ปีนี้นะฮะก็ขอบคุณแฟนเพลง ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนให้การต้อนรับจ่าหลอย
อืม
เฮนรี่ ตลอดระยะเวลาสิบหกปีก็ถามว่า มีความสุขความสุขกับกับการได้ทำเพลงแล้ว แฟนเพลงให้การต้อนรับแล้วก็มีความสุขกับการฟังเพลงของจ่าหลอยครับ
แน่
ขอบคุณหลายๆ
โอ้โหนะครับกับ
ย้อนความกันหน่อยดีกว่า
ครับ
นะฮะว่าก่อนจะเป็นมาเป็นจ่าหลอย เฮนรี่เนี่ย
อันนี้รู้ตอบเองได้ปะ
ครับอ่ะว่ามา
ต้องเป็นพลหลอยเฮนรี่มาก่อนนะครับก่อนจะเป็นจ่าได้
งั้นงั้นอย่าพึ่งเลย พักไว้ก่อน
ครับผม
ถามจ่าหลอย เฮนรี่กันก่อนดีกว่าว่าก่อนจะมาเป็นจ่าหลอย
อ่า
เฮนรี่ตอนนี้เนี่ยเมื่อก่อนเป็นมายังไงความเป็นมายังไงครับ
อ่า เอาเอาเอาคำตอบหรือว่าเอาคำถามก่อน
เอา
<laughs> เราเราเรายังไม่ตอบนะ
อ่ะครับ
ครับเรายังไม่เฉลยเรายังไม่เฉลยอ่าเดี๋ยวรู้กันหมดนะฮะเป็นยังไงก่อนชีวิตก่อนที่จะมาเป็น
ครับครับ
อืมใช
ศิลปินนะค่รับรับราชการมาอย่างที่เรารู้กัน
ครับ เราเราคือ
ครับ
คำว่า ผมผมก็รับราชการนะครับรับราชการแล้วก็ทีนี้ก็ ด้วยด้วยความที่ตัวเองมีความเหมือนเหมือน มีพรสวรรค์อยู่
ครับ
อืม
เราเป็นนักดนตรีเป็นเล่นดนตรีแล้วก็มีโอกาสได้เขียนเพลง
อื
ก็เลยสะสมประสบการณ์มาโอ้ยหลายปี
ม
ครับ
ครับ
ก็ มีโอกาสมาโผล่อยู่ที่เพลงน้ำตามดแดง
อ
เป็นืจุดประกายทำให้เกิดอัลบั้มชุดนี้
ม ครับ
ร็อกร็อกแอนด์หลอยขึ้นมา
Rock and หลอยตอนนั้นอย่างที่บอกไปนะตอนปีสามเก้าสี่ศูนย์ประมาณนี้แหละนะครับนะตอนนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งอัลบั้มนะฮะที่ต้องบันทึกไว้เลย
ใช่ครับ
ครับ
ล้านก๊อปปี้ครับผม
นี
ครับ
นี่ล้าน่ก๊อปปี้ไม่ได้ไม่ไปไหนที่ว่าไปไลค์กันล้านก๊อปปี้นะ
เทป
ไม่ใช่พี่
ล้านก๊อปปี้คือแบบว่ามีทำมาล้านแผ่นล้านม้วนอย่างเงี้ย
อ่า
เป็นเป็นสมัยก่อนเป็นม้วนเทป
ม้วนเทป
อ่าม้วนเทปคาสเซ็ตเนี่ยล้านแผ่นล้านม้วนอ่ะ
เทป
อ่ะ
อ่าเรียกว่า ถ้าเกิดว่าบ้านเรามีตอนนั้นมีประมาณสักห้าสิบห้า ล้านคนนะ
ครับ
ก็ห้าคนหนึ่งครอบครัวนะมีกันทุกบ้านเอางี้ดีกว่านะ
อืม
นะครับ
นอกจากมีเทปนะฮะจะต้องมีดินสอนะครับไว้หมุนกอเทปกลับนะ
ครับผม
ฟังอีกรอบเมื่อก่อนเมื่อก่อน
นะ น้ำตามดแดงกันอย่างเดียวเลยนะฮะ
ครับ
ยืดกันเลยทีเดียว
เออน้ำตาร่วงกันเลยทีเดียว มีแบบว่าฝึกฝนอะไรมายังไงตั้งแต่กี่ขวบถึงแบบเริ่มเขียนเพลงแต่งเพลงอะไรอย่างนี้ครับ
คือเราเป็นนักดนตรี
อืม
นะครับก่อนก่อนจะเข้ารับราชการเราก็เป็นนักดนตรีมาก่อน
ครับ
แล้ว ตัวการเขียนเพลงเราก็มีความตั้งใจอยู่แล้วเพียงแต่ว่ารอระยะเวลาเหมือนสะสมประสบการณ์นะครับ
ครับ
ครับ
ก็ อยู่หลายปีนะครับ
อืม
เขียนได้ทั้งลูกทุ่งสตริงหลายๆต่อหลาย
อืม
ครับ
นี่ก็ก็
มีมี
มา
มีมีมีแบบว่ามีโอกาสเอาผลงานไปให้คนอื่นร้องอะไรไหมมีมีอ่าเช่น
มีมี ก็จะหมดความหวังตลอด
อ๋อเอะอะไรหมดความหวังไว้ก่อน
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าไปเสนอตรงไหนก็หมดความหวัง
ยังอ๋
ก็คือยังยัง
คือ
อ
คือยัง
ก่อนยัง
ยังไม่
ยัง
ก่อน
ได้ยังไม่ได้
ยัง ยังยังไม่ประสบความสำเร็จตรงนั้นนะ
ครับ
<laughs> นะ
ครับ
แล้วจุดไหนอะครับที่ทำให้ได้มาเข้าวงการเป็นนักร้องศิลปินนักร้อง
ก็ ครับ
มาถึงวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณโคสิทธิ์
อ่า
และก็คุณยุวดีบุญครองนะครับ
ครับ
ครับ
ที่ให้โอกาสตอนนั้นบริษัทมีเดีย เราก็เปิดโอกาส
อืมใช่ใช่ใช่
ศิลปินมากมาย
ครับ
ทั่วฟ้าเมืองไทยแล้วก็ เป็นหนึ่งในนั้นก็ให้โอกาสจ่าหลอย เฮนรี่นะครับร็อกแอนด์ลอยได้มาถึงวันนี้ก็สิบหกปี
อื ม ครับ
กับบทเพลงน้ำตามดแดงก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ
แห
นี
ขึ้นเวทีไทยแล้
ม
่
ว
ครับผม
ครับผมมาฝากผลงานกันไว้นะครับ
ครับ
บอกแล้วอย่างสร้างปรากฏการณ์ไว้มากมายนะฮะเพลงนี้คือดังจริงๆแล้วก็ใครก็น้ำตามดแดงอ่ะตอนนั้นน่ะนะครับเออกินไข่มดแดงไปด้วยน้ำตามดแดงไปด้วยมดแดงกัดด้วยนะน้ำตาไหลนอง
อืมใช่ หมดกัด ว่าแล้ว
ก็ได้รับโอกาสดีๆนะครับตอนนี้อย่างที่บอกไปยังมีงานจ้างใครที่อยากจะ
เออครับ
ชมผลงานนะเรียกไปโชว์ตัวอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะฝากเบอร์ไว้ก่อนตอนนี้เลยดีกว่านะเดี๋ยวนี่เลย
อืม นี่นะฮะ เดี๋ยวทางทีมงานขึ้นให้นี่นะครับ
นะ
ติดต่อติดต่อได้ที่คุณต่ายเฮนรี่
นี่
นะครับ
อ๋อคุณต่ายเฮนรี่นี่เอ๊ะนามนามสกุลเฮนรี่เฮนรี่นี่ยังไงครับผม
เป็นเป็นใครครับคุณต่าย
เขาก็เป็นศิลปินในวง
อ๋อนะฮะ
ในวง คือเราเราทำวง
ครับ
ก็แสดงหนึ่งวาไรตี้เราก็จะมีน้องต่ายเฮนรี่ด้วยร่วมร่วมแจม
เอ อ ครับนะฮะศูนย์ แปด หนึ่งฮะสาม สี่ เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง สี่นะครับ
ครับ
ครับผม
นี่ติดต่อไปเลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
คุณต่ายเฮนรี่นะครับผมช่วงตีสองนะฮะถึงตีห้านะครับผม
นี่ ครับผมกันหน่ำเลยฮะ
ไม่ได้หลับได้นอนครับ
นะฮะโทรมานะฮะ แหมก็ติดต่อกันได้ตลอดเลยใกล้ไกลไปหมดนะครับ
ครับผม
ครับ
นี่หายจากวงการไปสักพักหนึ่งเหมือนกันนะฮะสำหรับจ่าหลอย นะเป็นยังไงฮะช่วงนั้น
ก็ คือช่วงที่ผ่อนจากการ
เหมือนเดินสายโปรโมทนะ
ออกทีวี อ่าใช่แล้วก็ออกเดินสายตามงานคอนเสิร์ตอยู่บ้าง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ เข้ามาที่กรมรับราชการ
อื
นะครับก็ทำงานประจำ
ม ครับ
อืม
ก็คือ เรายัง ยังรักอาชีพนะครับ
อืมนะก็
รักอาชีพ
แบ่งเวลาก็คือหลังจากช่วงที่ไม่ได้ประจำราชการนะฮะหลังเลิกเวรอะไรอย่างนี้แล้วก็รับงานแสดง
ครับ ครับผม
อืมนะฮะ
จากวันนั้นครับมาถึงวันนี้สิบหกปีผ่านไปจ่าหลอยจำได้ไหมครับว่าเพลงแรกที่แต่งเนี่ยคือเพลงอะไร
ครับ
ในชุดร็อกแอนด์รอย ก่อนที่จะเป็นน้ำตามดแดงก็จะก็จะมีเพลงสนุกสนุกอยู่เพลงหนึ่ง
ครับ
อืม
อย่างเพลง แท็กซี่
แท็กซี่
นี
แท็กซี่
่
แท็กซี่มิเตอร์
โชว์เลย
แท็กซี่ เส้นครับเส้นนั่งเลยครับ แท็กซี่มิเตอร์มาแล้วแล่นเป็นแถวก็มีแต่ซุ้มเดียวกัน เส้นครับเส้นนั่งเลยครับ แท็กซี่คนจนจริงใจเราสิไปมองใดก็เอิ้นใส่เลยทาน
แน่แน่
เพราะนั้น แหละ
นี่ เพลงนี้คือถือว่าเป็นเพลงแรกที่แต่ง
แรกๆเลย
เอ
ครับ
นะเออแนวคิดมาจากไหนครับเพลงนี้ทำไมถึงเอ๊ะแท็กซี่มิเตอร์มาแล้วยังไง
อ
ความความคิดตรงนั้นคืออาชีพอาชีพแท็กซี่เป็นอาชีพบริการ
ครับ
ครับ
ทางสังคมบริการคนในสังคมแล้วก็ตัวเองเคยประสบเหมือนกับว่าเป็นคนขับ
อ
อยู่พักหนึ่ง
อืม
ืมได้มีได้มีโอกาสร่วมอาชีพนี้
เต็มเต็มอยู่พักหนึ่งแต่ว่าแต่ว่าก็ก็ไม่นาน
เต็มเต็มเลย ครับ
ครับ
ได้สัมผัสตรงนั้นก็เกิดไอเดียที่อยากจะเขียนเพลงคือ
อืม ครับ
เป็นงานที่บริการคนในสังคมให้ไปถึงฝั่ง
นี่ เออ
ถึงจะเป็นซอยเล็กๆตรงไหนอะไรยังไง
ใกล้ไกลไปหมดอะ
ได้ก็คือเป็น
นะฮะ
ก็สบายเป็นงานสบายอยู่แต่เพียงแต่ว่า คือคือเราเขียนเพลงตรงนี้ขึ้นมาเพื่อแสดงให้ ส่วนมากจะเป็นคนอีสานซะเยอะ
ครับ
อืม
ครับ
นะครับคนบ้านเฮามากับแท็กซี่หลายก็เลยเขียนขึ้นมาด้วยท่วงทำนองของ
อืม อือฮึ
อีสาน
ครับ
และก็ บ่งบอกว่าคนอีสานเป็นคนจริงใจบ่มี
อ่า
อย่างครับส่งถึงที่ครับ รับรองเส้นครับเส้นครับเส้นนังเลย
มามาโหลดมาโหลดนะครับอ่าจะมีแบบช่วงนั้นก็กระแสฮิตเลยโอ้โหขึ้นแท็กซี่เทบอกลาวต้มลาวตลอดเลยนะนี่แหละประเด็นนะครับผมเราเนี่ยก็จริงใจกัน
ครับ อ่า ไม่ไม่คนขับก็หลง
เออ แม่
หลงกันไปหลงกันมา
เรียกไปปิ่นเกล้านะวิ่งไปลาดพร้าวซะอย่างนั้นนะครับผมเนี่ยเพี้ยนเลยเอ
เซ็นทรัลเหมือนกันเซ็นทรัลเหมือนกัน
เจอเจอโซเฟอร์ใหม่ไป
อนะ เออ โซเฟอร์กับไม่เนาะ
สงสัยจะเป็นจ่าหลอยเด็กนะมัน
ครับผม <laughs> แล้วช่วงนั้นที่แบบว่างานเพลงโปรโมทการไปโชว์ตัวอะไรเงี้ยเริ่มน้อยลงตอนนั้นก็เป็นยังไงหายไปทำอะไรอยู่นอกจากรับราชการแล้วยังมีงานจ้างมีงานอะไรอยู่ไหม
มีมีครับก็มีเรื่อยๆก็จะทำวงเราจะมีเป็นเป็น
ครับ
folk song อยู่บ้างอย่างมีกีตาร์มีพิณกันซอเล่นบองโก้
ครับ
แล้วแต่บรรยากาศของของงานที่
อืม ครับ ในวง
ครับ
ครับที่
ส่วนมากตอน ตอนตอนวงแบนเราก็ก็ก็เต็มสนุกสนุก
ครับ อ่าตอนนี้ก็จะเหลือเหลือจ่าหลอยนะฮะเหลือ
ครับ
อืม
กีตาร์เหลือกีตายนะครับผมก็อยู่กันสองสามคนนี่แหละนะครับผมไปไหนไปด้วย
โต
เต็มวงนี่ขนาดไหนแบบตอนนี้ตอนนี้
ก็ เต็มเวทีแล้วฮะเจ็ดแปดคนเจ็ด
เต็มเวทีเจ็ดแปดคนเลย
อืมนี่วง
แปดคนคือแน่น
นะครับ
ใหญ่
แน่นแล้วก็
อืม
มีน้องต่ายเฮนรี่ร่วมแจม
นี
ครับ
่
สีสันก็โอเคคนสนุกสนาน
เอ็น กำลังทำเพลงอยู่ด้วย
ครับผม
พอพอจะเผยได้ไหมครับเพลงที่ของต่ายเฮนรี่เนี่ยที่จะทำมานี่เป็นยังไงชื่อเพลงว่าอะไร
ก็ในแนว เป็นแนวลูกทุ่งเพื่อชีวิต
อื
ครับ
อ่าเพราะว่าช่วงนี้ก็จะหายไปเยอะ
ม
ก็หายไปนานอยู่ก็เลย
อ่า
นำเสนอมามันมีเพลงเพลงเก่าของผมฮักแพงแบ่งปันนะครับ
อ่า
ครับอ่าที่
นำมาเป็นมีเดียมจังหวะบัสโลบ
เร็วขึ้นนิดๆนะได้ขยับโยก่ย้ายกันบ้าง
ประเทศลาว ใช ฮัก
ครับ
ฮักมาฮักไปอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เนี่ยเพลงของอาจ่าหลอยหรือว่าเป็นเพลงของ เฮนรี่แฟมิลี่ของเราเนี่ยส่วนใหญ่แต่งเองหรือว่ามีครูเพลงแต่งให้ด้วยครับ
ครับ เราก็จะ มีพรรคพวกพี่น้องช่วยช่วยเหลือในการ
ครับ
ครับ
เขียนเพลงอยู่บ้าง
อื ม
แต่โดยส่วนตัวก็จ่าหลอยก็เขียนเอง
คนใหญ่นะครับ
นะครับ ก็ใช้ นามปากกาเป็น ยศซะนะครับอืม
อือฮึ อืม
อย่างดังอย่างที่เห็นในมิวสิก
ครับ
ครับ
อย่างที่คุยกันไปนะครับผมว่าเออสิบหกปีแล้วนะฮะ
<laughs> ครับ
ก็ยศไม่ขึ้นเลยนะครับผม
ยังเป็นจ่าหลอยอยู่ไม่เมื่อกี้ตอนคุยกันในห้องแต่งหน้าก่อนจะเข้ารายการก็เมื่อ
ฮะ อ่า ครับ
ครับ
กี้คุณต่ายก็พูดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เปลี่ยนยศเปลี่ยนอย่างอื่นไหม
อืมเออยังไง
อะไรอย่างนี้
ก็ ถ้าเปลี่ยนขึ้นเวทีเขาก็เรียกจ่าหลอยเหมือนเดิม
ใช่นะครับผม
<laughs> เอิ้นคือเขา
อยู่
<laughs> โอ้ยโทษ
อ้าวครับผม
ครับไม่เป็นไรครับ
มาละนี่นะฮะนี่คือของรางวัลนะครับนี
อ่าพูดถึงนิดนึง่แล้วกันนะครับของ
อ้าวมามามา
มา
รางวัล
มามา
เลยมาเลย
นะฮะในวันนี้นะครับ
ครับยี่สิบเพลงฮิตนะวันนี้เอามาฝากกันเลยน้ำตามดแดงก็ไล่เรียงมาเลยนะครับมีใครที่ชื่นชอบหลายๆผลงานเพลงปรานงปานีมีในนี้หมด
มี มีครับ
นะครับ
หลายเพลง แล้วก็ส่วนมากจะเป็นเพลงที่แฟนเพลงขอหน้าเวที
นี่เพลงฮิตนะฮะยี่สิบเพลงฮิตรวมไปถึงเสื้อยืดนะครับเนี่ยฮะน้ำตามดแดงสิบหกปีนั่นเองนะ
น่านะฮะ
หายากครับหายากครับ
ครับ นี
หายากนะครับผมเพราะตอนนี้
่ รายการเรามีมาแค่สองตัวเท่านั้น
ถูกต้องนะฮะผลิตผลิตไม่ทันนะครับอ่าเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับเวลาสกรีนแล้วก็จะไม่ค่อยแห้งนะครับผมก็
นะฮะ
อ๋อ
ผลิตไม่ทันเลยทีเดียวนะครับผม
ครับผม
<laughs> ช่วงนี้เดี๋ยวพักสนทนาไว้สักครู่นะใครอยากร่วมสนุกแล้วก็สองรางวัลนะก็อย่าลืม
ครับ
เอส เอ็ม เอส มานะฮะตอบคำถามว่าจ่าหลอย เฮนรี่นะฮะ รับราชการเนี่ยเป็นตำรวจหรือเป็นทหารเออ
ครับผมถ้าตอบหนึ่งเป็นตำรวจนะฮะตอบสองเป็นทหารนะครับ
ครับ
ครับ
ประชาสัมพันธ์อีกงานหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
งานคอนเสิร์ตขวัญใจคนเดิมนะฮะที่วัด่ไร่ขิงนะครับของพี่เป้าสายันสัญญานั่นเองนะฮะมีวันที่สามสิบเอ็ดแล้วก็หนึ่งนะครับ
นี อืม ครับก็ไปร่วมกันได้ที่วัดไร่ขิงนะอำลาขวัญใจคนเดิมหน้างานก็จะมีแผ่นซีดีนะฮะรวม่อัลบั้มเพลงไว้นะครับก็ใครสนใจอยากจะ
ครับผม นี
ร่วมเก็บเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งนะของวงการลูกทุ่งไทยอัลบั้มเพลงดังหาฟังยากนะครับนี่ก็
กับ นี่นะฮะมีทั้งหมดห้าชุดนะครับเจ็ดสิบสี่บทเพลงนะฮะเป็นเพลงที่เพราะที่สุดของพี่เป้าสายันสัญญานั่นเองนะครับ
อ่ามาเลยนะฮะวันนี้มาในราคาสุดพิเศษสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่าจะส่งฟรีด้วยนะฮะ
ครับผม
อ่าเบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นหน้าจอเดี๋ยวคุยกับจ่าหลอยต่อดีกว่านะฮะ
ครับนะฮะ
เห็นมีช่วงหนึ่งที่ห่างหายไปนะฮะหลังจากหมดงานโชว์งานโปรโมทแบบมีทยอยติดต่อกันมาบ้างอะไรทำให้จ่าหลอยกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ความคิดฮอด
คิดฮอดนะฮะของเราหรือของแฟนๆคิดฮอดแฟนๆด้วยนะครับ
คิดฮอดแฟน คิดฮอดแฟนแฟนเพลง คือมีโอกาสได้ไปเล่นดนตรีไป ตามงานคอนเสิร์ต
ครับ
ก็ จากแฟนเพลงที่เมื่อก่อนอาจจะ ช่วงนั้นก็อาจจะยังวัยรุ่นตอนนี้ก็
ครับมีเริ่มมีสตุ้งสตังอะไรอย่างนี้มาติดตามเรา
ก็มี คือเป็นแฟนเพลงกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งอ่ะตอน
ครับ
อืม
นี้ก็ ก็โอเคก็ให้การต้อนรับนะครับอบอุ่นนะครับขอบคุณมากไปที่ไหนก็ โอ้โหเสื้อทีม
มากันพรึบนะฮะนี่แอบไปพิมพ์พิมพ์กันเองบ้างสกรีนกันเองบ้างนะตอนนี้มีแล้วนะ
เพิ่มเลยนะครับ
พูดซะเสียเลยพี่
เออ
ก็คือเวลาที่ไปเล่นที่ไหนก็จะมีติดสอยห้อยตามไป
ครับ
ครับ
นะ
นี
ผม
ฮะไม่ว่าจะเป็นแผ่นซีดีหรือว่าเป็นเสื้อยืดนะฮะ
่ ครับ
ครับ
ให้กำลังใจกันนี่ก็กลับมาทำให้เพราะความคิดถึงเออเลยกลับมาอีกที
แต่ สังเกตนะฮะผมได้สัมภาษณ์ศิลปินหลายๆท่านที่
ครับ
ห่างหายจากวงการไปแล้วก็กลับมาคืนสู่วงการอีกครั้งเนี่ยถามกี่ท่านกี่ท่านก็เพราะว่าความคิดถึงแฟนๆทั้งนั้น
ครับ อื มนะฮะจ่าหลอยนี่ไม่ธรรมดานะฮะก็งานโชว์เนี่ยไปมาเรียกว่าจะทุกที่ในประเทศเลยก็ว่าได้นะรวมถึง่ต่างประเทศนี่ก็มีงานโชว์งานจ้างนี่ไปมาบ่อยเหลือเกิน
ครับ นี ครับ ไปที่ไหนมาบ้างครับต่างประเทศ
ก็จะมี อ่าสวีเดน
นี
อื่ ม
นะฮะไม่ใช่แบบว่าขอบขอบประเทศเรานะไปสวีเดนนะครับผมอืม
ครับ
ลาว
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 ลาวนี่ใกล้ใกล้เข้ามาหน่อยใกล้เข้ามาหน่อย
ไกล
ที่ไหนนี่
ไต้หวัน
ไต้หวันอ่าอันนี้ไกลไกลไปหน่อยไกลไปหน่อย
ไต้หวัน โอ้ยุโรปทั้งนั้นเลยนะครับผม ก็มา พูดถึงทั้งผลงานเก่าผลงานใหม่ตอนนี้ดีกว่าครับผมเออนอกจากบทเพลงเพราะๆในอดีตแล้วตอนนี้ผลงานเพลงใหม่เป็นไงบ้างครับ
ครับ
ก็จะมีเร็วๆนี้นะครับก็จะมีฝากแฟนเพลงอยู่นะครับก็คอยติดตามสำหรับจ่าหลอยยังไม่ห่างหายไปไหน คือเราทำเพลงเราก็อยาก
อืม
ให้แฟนเพลงได้หยิบชุดนี้มาฟัง ชุดใหม่ของจ่าหลอยอย่างนี้ได้ได้ได้เต็มอิ่ม
ครับ
อืม
ได้หลากหลายนะครับขอขอเวลานิดหนึ่งนะครับ
อืม ทั้งผลงานเก่าผลงานใหม่ นะครับตอนนี้ใกล้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วจ่าหลอย
อ่า อุ๊บไปก่อนอุ๊บไปก่อน
อุ๊บไว้ก่อนนะครับผมอ่าเดี๋ยว
สักปลายปีหรือเปล่า
ครับเดี๋ยวกลับไปวันนี้เดี๋ยวจะเริ่มแต่งกันนะครับผม
เปิด เปิดมานิดนึงได้ไหมฮะว่า ปล่อยออกมานิดนึงได้ไหมฮะว่าความพิเศษของอัลบั้มใหม่เนี่ยเป็นยังไง
เออ
เราเราก็จะยังเน้นความสนุก
ครับ
แล้วจะมีเพลงช้าซึ้งๆอยู่บ้าง
อ่า อ่าผู้จัดการทำมืออย่างนี้แล้วผู้จัดการบอก sample ซะหน่อยมีไหมเออ
อ๋อ เดี๋ยว คอยติดตามนะครับติดตาม
เออเริ่มดื้อนะครับผมนี่นะฮะเริ่มดื้อกับผู้จัดการนะฮะ
ครับ
ความพิเศษของอัลบั้มใหม่ที่จะเกิดขึ้นอ่างั้นนอกจากเพลงใหม่ในสไตล์ของจ่าหลอยแล้วความพิเศษจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างครับ
อ่าเน้นเน้นที่ คือมีพินแคนซอเข้ามา
อื
มีมี
ม
ดนตรีจะหนักหนักขึ้นนะครับหนักขึ้นนะครับ
ครับ โอ้นะฮะก็มีทวงหินด้วยนะครับผม
อืมไม่ใช่พี่
ครับ อะไรนะ
ไม่ใช่พี่
อ๋อ
หนักแน่นหนักแน่น
เอ
หนักแน่นหนักแน่นโอ้นึกว่านึกว่าเครื่องดนตรีอะไรหนัก
อ
<laughs> ไม่ใช่นะครับผม
และในอัลบั้มใหม่นี้แต่งเองไหมเอ่ย
เนื้อหา
ครับแต่งแต่งแต่งเองแต่งเอง
กี่เพลงนะ
อืม
ครับก็ อยู่อยู่ที่ คือเราจะมีกลุ่มกลุ่มพี่น้องเรา
ครับ
คือมาช่วยกันเวลาเราคือเรา เขียนเพลงบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเขียนคนเดียวแล้วมันไม่กว้าง
อื
เราเรามีพรรคพวกไว้ก่อน
ม เอาละคนนู้นประสบการณ์นี้คนนี้ประสบการณ์นั้น
อืม
ครับ
แลกกันไปมาไงแชร์กันไปเออนะฮะ
ใช่ เราเราของเพื่อชีวิตจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับนะนี่คือเพื่อชีวิตของพวกเรานะครับผม <laughs> เราช่วยช่วยกันนะไปมาหาสู่
ฮักแพงแบ่งปันกันเออ
นะ นะเข้าเพลงเข้าเพลงนะ
เข้าเพลงแล้ว
อ่านะฮะตอนนี้ร่วมสนุกกันได้
ครับ
แล้วก็ยังติดต่องานแสดงฮะเดี๋ยวย้ำกันอีกทีละกันจ่าหลอย เฮนรี่และแฟมิลี่ไปกันเต็มนะครับผมอ่าติดต่อที่คุณต่ายเฮนรี่นะ
ครับ
ครับผม
ฮะโทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ นะครับชุดเล็กชุดใหญ่จัดไปมีหมดนะครับนะงานจ้างก็ไปทั่วประเทศเลยนะ
ครับ อืม
ช่วงนี้เดี๋ยวพอฝากผลงานเสร็จแล้วปุ๊บมีเพลงอะไรมาฝากเราอีกไหมครับจ่าหลอย
มีเพลงมีเพลงหลังจากน้ำตามดแดงจะมีเพลงหนึ่งที่
ครับ
แฟนเพลงขอแล้วก็ ตอนนี้ก็ อ่า โอเคเป็นเพลงที่แฟนเพลงชอบมากนะครับ
ครับ อืม
ก็จะฝากฝากไว้ด้วย คือจริงๆเพลงนี้ทำหลังจากน้ำตามดแดง อยู่พักหนึ่งแต่เพลงยังไม่ได้รับการโปรโมทเท่าไหร่
อืม อ่า
แล้วทีนี้แฟนเพลงตาม
ครับ
แล้วก็คือขอเพื่อชีวิตเรา ช่วยเหลือกัน
อือฮึ
จนไปที่ไหนก็ต้องร้องเพลงนี้
ครับอ่า
เพลงอะไรครับพูดถึงขนาดนี้แล้ว
เพลงที่เรา
ชื่อเพลง
เป็น พืชพืช
พืช
พืช
นะครับ
พืชผักสวนครัวอะไรเนี่ย
อ๋อนะฮะปิดท้ายเพลงด้วย
พืชผัก
มะละกอนะครับผม
ไว้
แน่นอนเลย
ไม่ใช่พี่
กับเพลงตำบักฮุงโอยไม่ใช่ดิ
โอ้
กับเพลงนี้ หัว
หัวชิงไข่
หัวชิงไครนะฮะ
นี่
ภาษาไทย
ครับก็คือ
ตะไคร้
ตะไคร้นั่นเองนะฮะ
นี่ครับผม
บอกว่าโอ้มันปลูกง่าย
อืม
ตัดยังไงไปวางๆทิ้งๆไว้นี่คิดว่ามันจะขึ้นง่ายนะฮะก็เดี๋ยวยังไงให้ทิ้งท้ายฝากนะครับแฟนๆที่ยังรักและคิดถึงจ่าหลอยนิดนึงครับ
ครับผม ก็ขอบคุณแฟนเพลงนะครับ ทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลกเลยทั่วโลกนะครับ
ครับผม
ทั่วอาเซียนทั่วโลกเลยครับ
Around the world
ก็ขอบคุณมากๆที่ให้การต้อนรับไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตของจ่าหลอยแล้วก็กลุ่มแฟนๆที่ให้การ ต้อนรับมาเชียร์มา ดูแลกันนะครับขอบคุณมากๆทุกแรงใจไปที่ไหนก็อย่าลืมนะครับติดตามงานคอนเสิร์ตจ่าหลอยด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับ
ครั บวันนี้นะต้องขอขอบคุณจ่าหลอยมากเลยนะครั
คร
ั
บ
ครับขอบคุณครับ
บมาให้ความสุขสนุกสนานนะร่วมรำลึกกัน
ขอบคุณมากครับ
สิบหก ปีน้ำตามดแดงกินข้าวแรงกับจ่าหลอยนะไปที่ไหนอย่าลืมครับผม
ครับ
กินข้าวเย็นกับเขาให้ได้นะครับผมจ่าหลอย เฮนรี่อ้าวเดี๋ยวปิดท้ายนะด้วยหัวชิงใครนะครับมา
ครับ นี่
ไปตรงไหนดี
เชิญเดี๋ยวเชิญ
ตรงนี้เลยมั้ง
ด้านด้านนู้นไหมเอ่ยด้านนู้นครับ
ด้านนู้นดีกว่าเหรออ่าเร็วๆกันนะครับนะติดตามนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานจ้างงานโชว์นะที่ไหนไปหมดเลยและค่วามสุขสนานนะก็พร้อมมอบให้แฟนๆนะฮะจ่าหลอยเฮนรี่ที่ให้การตอบรับมาตลอด
ครับ นี ครับ
สิบหก ปี
นี่นะตอนนี้ไปฟังเพลงปิดท้ายครับของจ่าหลอยเฮนรี่นะครับกับเพลงหัวชิงใครนะครับไปชมกันเลยครับ
ครับ
ย่านเด ย่านบุญบ่สมดุลเจ้า ย่านพักกะดาว ผมคมบ่สมลา ไก่ แม่นบ่นอ เจ้าว่าหักอายก็ไผ ย่านมาที่แกล้งเว้าใส่ ให้อายคิดหำหอนนำเจ้างาม ลาวันเปรียบปานนางฟ้า ย่านวาสนา บ่สมคู่ควรงามคำ เจ้าเป็นหงส์สูงทรงกว่าอายกานำมือใดปล่อยใจถลำย่านเจ้าทำให้อายช้ำใจ ย่านเด ย่านใจ เพมังเศรษฐีเงินพัง มาอ่อนพานางจากไป อายเป็นคนติดดินคือหัวสิงไข่ย่านเจ้าเอาไปตัดใบ ทิ่มไว้บ่ปักลงดิน เจ้างามลาวันเปรียบปานนางฟ้า ย่านวาสนา บ่สมคู่ควรมาคำ เจ้าเป็นหงส์ สูงทรงกว่าอายกาดำมือใดปล่อยใจถลำ ย่านเจ้าทำให้อายช้ำใจ ย่านเด้ ย่านใจ เปมัง เศรษฐีเงินทัง มาอ้อนพานางจากไป อายเป็นคนติดดินคือหัวสิงไก่ ย่านเจ้าเอาไปตัดใบ ทิ่มไว้บ่ปากลงดิน อายเป็นคนติดดินคือหัวสิงไก่ย่านเจ้าเอาไปตัดใบ ทิ่มไว้บ่ปากลงดิน